ID นี้อยากได้ตัวของแอลลี่เป็นพิเศษเลยนะผมสำหรับตัวของบานาน่ามาก็ได้อยู่นะผมก็ ขอแค่ไม่ใช่มูนกีตาร์นอกนั้นได้หมดนะผมมาสำหรับ ID ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ฉลองครบรอบ700 ซับนะครับผมจะมาเปิดกล่องการันตีทางด้านของตัว Ranger 8.5 ปีนะครับผมซึ่งเป็นกล่องที่ สุ่มทางด้านของ Ranger ที่สามารถอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวได้นะครับผมเป็นทางด้านของกล่องตรงนี้นะครับผม ก็เป็นกล่องที่สุ่มกาชา 8.5 ปี 10 ครั้งนะครับผมก็ในกล่องนี้ผมไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม คร่าวๆผมเห็นเปิดได้ไม่ แค่ไม่กี่ตัวเองนะผมสำหรับในกล่องนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่ ID Alice นะผมว่าจะได้ตัวอะไรนะผมมาในกล่องนี้ เอาจริงๆนะผมอยากได้ตัวของแซลลี่ลูกอมแล้วก็ตัวของ ช้างน้อยแอลลี่นะผมส่วนตัวของไอ้มูนกีตาร์ตัวนั้นไม่อยากได้นะผม ขอหน่อยโอ้โหสำหรับ ID นี้ได้มูนกีตาร์นะผมก็ตามนั้นเลยนะผมตัวนี้ มันก็ใช้งานดีนะผมแต่มันแบบไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับ ID แบบ ตอนนี้แล้วนะผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็มาต่อกันที่ทางด้านของ ID โทวะเซซึนะแล้วนะผม ID นี้ก็จะมาเปิดกล่องทางด้านของ กล่องการันตี 8.5 ปีนะผมที่สุ่ม 10 รอบนะผม ก็ขอทางด้านของช้างน้อยแอลลี่ไม่ก็ขอทางด้านของ แซลลี่ลูกกวาดนะผมหลายๆคนคอมเมนต์มาว่า อยากให้ผมปั้นตัวของแซลลี่ลูกกวาดนะผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาทำนะผมแต่ตอนนี้ยังไม่มีกบเลยนะผมรอมีกบเดี๋ยวผมทำแน่นอนนะผมสำหรับตัวของแซลลี่อมยิ้มนะผม เดี๋ยวมาสุ่มกล่องนี้นะผมขอทางด้านของ ช้างน้อยแอลลี่ไม่ก็ตัวของ แซลลี่ลูกกวาดนะผมตัวของมูนกีตาร์นะผมตะกี้ ID Alice เพิ่งได้ไปนะผมมาลุ้นกันโอ้โหสำหรับ ID นี้ได้แซลลี่ช็อกโกบานาน่านะผมเป็นทางด้านของแซลลี่ลูกกวาดนั่นเองนะผมสำหรับตัวนี้นะผมร่าง9ดาวค่อนข้างมีความ น่าสนใจมากกว่าตัวอื่นๆนะผมแล้วก็แบบ บวกกับเป็นตัวชนด้วยนะผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่ตอบโจทย์สำหรับมือใหม่มากเลยนะผม เดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้มาอยู่กันที่หน้าต่างของ ID อดัมนะผมก็เป็น ID ของอดัมกับโพไซดอนนะผมเป็น ID มหาศึกคนชนเทพนั่นเองนะผมสำหรับ ID นี้ก็จะมาเปิดทางด้านของกล่องการันตี 8.5 ปีเหมือนกันนะผมก็ ID นี้อยากได้ตัวของแอลลี่เป็นพิเศษเลยนะผมสำหรับตัวของบานาน่ามาก็ได้อยู่นะผมก็ ขอแค่ไม่ใช่มูนกีตาร์นอกนั้นได้หมดนะผมมาสำหรับ ID นี้โอ้โหได้บานาน่านะผมก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับ ID นี้ก็ น่าจะได้ใช้ไหมเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีนะผมสำหรับ ID พวกนี้ก็ ผมจะปั้นตัวโคลาโบไปก่อนนะผมสำหรับตัวเสริมค่อยมาปั้นที่หลังนะผมนะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็มาต่อกันทางด้านของ ID ของโยนะผมซึ่ง ID ของโยก็จะมาลุ้นในกล่อง ตู้ 8.5 ปีเหมือนกันนะผมก็อยากได้ทางด้านของตัวของเอลลี่นะผมเพราะว่า ID นี้ขาดตัว buff อมตะค่อนข้างที่เยอะนะผมอ่ะส่วนมากใช้ตัวของโยนะผมมัน buff อมตะไม่ค่อยทั่วถึงนะผมอยากได้เอลลี่นะผมอ่ะไม่ก็ขอตัวของบานาน่าเหมือน ID ก่อนๆหน้านี้ก็ได้นะผมอ่ะ ได้ไหมโอ้โหได้บานาน่านะผมอ่ะก็คร่าวๆก็ในตู้นี้น่าจะมีแค่เรนเจอร์แค่3ตัวนะผมก็จะมีมูนกีตาร์ ช้างน้อยเอลลี่แล้วก็ตัวของ ช็อกโกบานาน่านะผมอ่ะคร่าวๆแล้วผมเปิดมาหลายๆ ID ก็ได้ทางด้านของมูนกีตาร์กับตัวของช็อกโกบานาน่านะผมไม่ได้ตัวของ ช้างน้อยเอลลี่นะผมก็สำหรับ ID นี้คร่าวๆก็มีประมาณนี้เองนะผมอ่ะก็ตอนนี้ก็700 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันด้วยนะผมอ่ะตอนนี้เป้าหมายที่ผมอยากให้ไปถึงที่สุดคือ 1,000 subscribe นะผมอ่ะก็น่าจะได้ในเร็วๆนี้แหละนะผมอ่ะก็ขอแบบ กำลังใจนะผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์หรือว่า1ติดตามก็ได้นะผมก็ ขอขอบคุณด้วยนะผมอ่ะก็ ซึ่งเมื่อวานผมได้ทำคลิปรีวิวตัวของแซลลี่สเลดไปนะผมแซลลี่สเลด9ดาวนะผมอ่ะซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวความสามารถเต็มร่าง9ดาวเลยนะผมอ่ะใครที่รอดูคลิปก็สามารถรอดูกันได้นะผมอ่ะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป รีวิวแซลลี่สเลดนะผมกดไปตรงตัว i มุมขวามือได้เลยนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมอ่ะสำหรับตัวของแซลลี่สเลดนะผมอ่ะ วันนี้ก็มา เปิดตู้กาชานะผมอ่ะสำหรับตัวที่ใช้งานดีในตู้กาชาตรงนี้นะผม 8.5 ปีนะผมมันก็ มีอยู่เยอะนะผมอ่ะหลายๆคนที่สร้าง ID ใหม่นะผมที่อยากเปิดเรนเจอร์นะผมให้ได้ตัวดีๆผมแนะนำว่าไอตัว พวกนี้นะผมมันใช้งานดีแทบทุกตัวเลยนะผมอ่ะส่วนตัวผมว่าตัวของ ไอหน้าปกตรงนี้นะผมที่ใช้งานไม่ได้ก็มีแค่มูนกีตาร์นะผมเพราะว่าตัวนี้มันไม่ค่อยแบบ มี skill อะไรที่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะผมอ่ะสำหรับตู้ธาตุมืดนะผมจะมาแล้วนะผมแต่น่าจะมาประมาณวันที่ 21 นะผมอ่ะก็ ใครที่อยากได้ตัวของแซลลี่นาฬิกาปู่กับตัวของมูนเยลลี่นะผมก็สามารถไปสุ่มก็ได้นะผมอ่ะสำหรับทางด้านของ2ตัวนั้นก็ค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยนะผมอ่ะสำหรับตู้นี้นะผมเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปสุ่มอีกทีนึงนะผม ผมจะรอประมาณ ปลายๆแบบตอนตู้กาชาใกล้จะหมดนะผมอ่ะ สำหรับวันนี้เป็นวันปิดลีก PVP นะผม Ruby PVP ใครอยากเปิดอะไรก็เปิดได้นะผมก็ เบาะแสโคลาโบนะผมผมก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะผมแต่หลายช่องก็น่าจะอธิบายไปแล้วนะผมอ่ะถ้าผมรวบรวมได้เยอะเดี๋ยวจะมาทำคลิปอธิบายอีกทีนะผมสำหรับเบาะแสโคลาโบนะผมอ่ะสำหรับตู้กาชาเกียร์นะผมตอนนี้ยังเพิ่มโอกาสทางด้านของเกียร์คาถาเวทสถิตจันทรากับตัวของดังโงอยู่นะผมอ่ะใครที่อยากได้เกียร์2ชิ้นนี้ก็ไปเปิดตามล่ากันได้นะผมซึ่ง rate drop มันออกค่อนข้างที่แบบน้อยมากนะผมอ่ะหลายๆคนเปิด 3,000 4,000 บี้ยังไม่เห็นออกสักชิ้นเลยนะผมสำหรับตู้นี้เดี๋ยว ถ้าปิดลีก PVP มาเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะผมทางด้านของ ID หลักกับ ID ลองๆบาง ID นะผมที่ผมเก็บ ruby ไว้นะผมก็ คร่าวๆแล้วนะผมสำหรับวันนี้ก็มาสุ่มกล่องการันตี 8.5 ปีประมาณนี้นะผมบาง ID ที่ผมไม่ได้เปิดคือผมเปิดไปแล้วนะผม แล้วก็ ตอนนี้ติดภารกิจหนึ่งอย่างคือเล่น ID เพื่อนอยู่นะผมก็เพื่อนฝากมาเล่นให้นะผมเดี๋ยวก็ค่อยมารีวิวกันอีกทีว่า ID เพื่อนเป็นยังไงนะผม น่าจะประมาณแบบ เร็วๆนี้แหละนะผมสำหรับ ID เพื่อนนะผมก็ค่อนข้างที่ดูดีพอสมควรนะผมตอนนี้ผมก็ยังปั้นอยู่นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆทางช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ